ก็ตามที่เราเสนอไปมันจะเป็นการมีภูมิคุ้มกันหมู่มันต้อง ได้รับวัคซีน 70% ของประชากรนะครับ เพราะฉะนั้นตามไทม์ไลน์ที่เราเสนอรัฐบาลไปในการส่งวัคซีนกลับมาก็จะ เรียงกันไปนี้วันนี้จะเป็นการย้ำเข็มที่ 2 ของ 94,000 คนแรกที่ฉีดไปเมื่อ 1-10 เมษายนครับเรามั่นใจว่ากระบวนการฉีดของเราเนี่ยระบบการฉีดของภูเก็ตวันนี้พิสูจน์ได้แล้วว่าเราสามารถฉีดได้จริงนะครับแล้วก็ผู้คนที่อยู่ในภูเก็ตก็จะเห็นในผู้คนที่มาวันนี้พี่น้องภูเก็ตที่ออกมาก็ออกมาอย่างสมัครสามัคคีกันมากในการจะออกมารับวัคซีนกันจริงๆนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าวัคซีนมาได้ตามกำหนดการเนี่ยผมว่าก็จะทำให้เราเกิด ภูมิคุ้มกันหมู่ได้เร็วขึ้นในและก็สามารถจะเปิดตามกำหนดการของ ที่รัฐบาลคุยเรื่อง sandbox ก็คือ 1 กรกฎาคมได้ครับ
ยืนรอ
หลังจากได้ฉีดวัคซีนเข็มแรกไปในวันที่
นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามีอะไรขึ้นมาแล้วจะไม่ปลอดภัยนะครับ
2 เมษายนนะคะ
รบกวนหาที่นั่งระหว่างรอ
ก็ไม่มีผลข้างเคียงใดๆนะคะ เจ็บแป๊บนิดเดียวโรงพยาบาลก็มือเบามากนะคะ
เชิญด้านหน้าเลยครับ
ก็ระยะเวลาผ่านมาจนถึงวันนี้วันที่ 22 เมษายนก็นัดฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 ซึ่งณตอนนี้ก็ยังไม่มีผลข้างเคียงนะคะ ก็อยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกคนนะคะ ให้มาฉีดวัคซีนร่วมกันค่ะ
พอดีช่วงนี้ว่างอยู่นะครับแล้วก็เลยคิดว่าถ้าอยู่เฉยๆมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรทีนี้เราก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าเรามีโอกาสที่จะได้ทำอะไรเพื่อสังคมบ้างมันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดี นะครับจึงตัดสินใจมาช่วยตรงนี้ครับรู้สึกดีนะครับ เพื่อมันทำให้ประชากรของจังหวัดภูเก็ตเนี่ย มีความรู้สึกมั่นใจขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยดูแลตัวเองเหมือนเดิมนะครับรักษาระยะห่างสวมแมสล้างมือให้บ่อยนะครับพกแอลกอฮอล์เจลนะครับดูแลตัวเองให้มากขึ้นเพราะว่าเราก็คงยังต้องอยู่กับมันไปนะครับ
ครับสำหรับพี่น้องประชาชน
สำหรับท่านที่
ทั่วๆไปที่ยังไม่ได้
ฉีดวัคซีนเวลา
ลงทะเบียนในการมาฉีดวัคซีนนะครับ
13:35 น.นะครับ
ก็เชิญชวนให้มาฉีดวัคซีน
13:35
การฉีดวัคซีนทั้งเข็มแรกและเข็มที่2เนี่ยไม่มีผลกระทบใดๆต่อ
13.15 13:15 น.นะครับ
ตัวเองนะครับอาการก็เป็นปกตินะ
ท่านที่ฉีดวัคซีนตอน 13:15 น.
การแพ้ต่างๆก็ไม่มีฮะ
ก่อนหน้านี้
ซึ่งการมาฉีดวัคซีนเนี่ยจะเป็นผลดีในภาพรวมนะ
ไม่มีอาการอะไรแล้วกลับบ้านได้ ก่อนกลับบ้านรบกวนเช็คว่าได้นำบัตรประชาชนตัวเองกลับบ้านแล้วพร้อมสติ๊กเกอร์2ดวง
ช่วยขอเชิญชวนทุกคนให้มา ร่วมกันฉี ดวัคซีนนะครับผม
นะครับ
ครับ
ครับก็ ใครฉีดเข็ม1แล้วถ้าไม่ย้ำเข็ม2ก็คือเสียของ ทีนี้ สิ่งที่เราอยากจะชวนเชิญคือว่า วัคซีนเมื่อเข็มมารับเข็ม2เนี่ย มันเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันไม่เฉพาะตัวเอง มันเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้คนที่เรารักครอบครัวชุมชนสังคมจังหวัดและประเทศของเรา เพราะฉะนั้น มันมีความหมายมากกว่าแค่ภูมิคุ้มกันของส่วนบุคคลนะครับ มันมีความหมายลึกซึ้งไปถึงการทำให้ประเทศไทยเดินต่อได้จริงๆนะครับ